สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ Good morning พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็ตื่นแล้วพี่น้อง ตื่นแต่เช้าพี่น้อง มาส่องเบิ่งแม่เจ้าของ มาส่องดูคุณย่าน้องนาริตะนะครับผมว่าเพิ่นไปกินข้าวอยู่ไสพี่น้องนะฮะ เพราะว่าเพิ่นตื่นแต่เช้า แต่เสี่ยวก็สิกินก่อนเฮา เพิ่นก็จะเข้าห้องครัวไปเองพี่น้อง คุณแม่ก็อยู่แบบฝรั่งดูแลเจ้าของนะครับผม สไตล์ฝรั่ง <laughs> มาหาลูกก็ต้องดูแลเจ้าของเลยพี่น้อง หากินเอง ไปนำหาคุณแม่ก่อน ไปนำหาคุณแม่ก่อนนะจ๊ะ ข่อยว่ามาอยู่นี่บุฟเฟ่ต์ได้แม่เด้อ เพราะว่าข่อยทำงานข่อยตื่นสวย บุฟเฟ่ต์โลดเจ้าของสินะ เอา เห็นคุณแม่ไหมจ๊ะ แม่ข่อยบอก สวัสดีจ้า คุณแม่นั่งทานข้าวอยู่ห้องครัว ดูแลเจ้าของบุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้องป้องปาย นี่เดีอยู่นี่ดิ
อิ่มมากเลยอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
ซุปเปอร์ตีน
ปาด สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
หากินเองปะนี่
เขาบอกให้วางเงินครึ่งหนึ่งเด้อค่าโรงพยาบาล
เออ เอาไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สด
จบไปแล้ว
หยุดแล้ว
กินเมนูอะไรอ่ะวันเนี้ย
เพจใหม่กดติดตามหรือยัง ฝากเพจใหม่แม่ด้วย
เออ อัน ตื่นจักโมงมื้อเช้าอ่ะ แน่นอนดิ
ตี 5
ยายเหรอ
ยายขึ้นบนบ้านแล้ว
คือบ่มีคน
บ่ได้ย่างสวนหน้ากัน
โอ้
คนอีตะแลบ่นะ
ใส่แนวกินน่ะ กินอะไรเมื่อกี้อะ
ซุปเปอร์อ่ะ เปิด
ซุปเปอร์นี่จ้ะ
คุณแม่กินอะไรคะเช้านี้ ซุปเปอร์
โน ไม่ได้กินซุปเปอร์ ข้าวผัด ผัด เปิดข้าวผัดนี่
มาเปิดโชว์สิครับ
ถ้าหมดก็ทำต่อค่ะ ก็กำลังหั่นทำอีกค่ะ
ก็ทำไม่เยอะนะ เพราะว่าอาจจะหมด ถ้าแม่ไปนั่งอยู่นี่ถึงชั่วโมงนึงนะอาจจะหมด ข้าวผัดหม้อเนี่ย
กินมันจะแซ่บอยู่จ้ะ
ถ้าบ่แซ่บแม่ครัวนี่สิบ่มีความสุขเลย โอ้ย เฮ็ดกับข้าวจังใด โอ้ย คนบ่มีไผกิน
แม่นอยู่จ้ะ
แม่เตี้ยจะรู้สึกจังใด ถามอีหลี
หน้าอนุบาลอีหลีเพิ่นกิน
บ่แม่น หมด บ่เรื่องจริงเด้
บ่ บานนี่คือหยัง กินหลายถ้วยดิ
ดีใจนะคะ
แม่เตี้ยเอาถามอีหลี ถ้าแม่เตี้ยเฮ็ดหลายๆ บังเอิญทุกครั้งที่มันหมดแล้วช่วงนี้บ่มีคนกิน คือมันยังเหลือ แม่เตี้ยมีความรู้สึกไง ไม่ได้รู้สึกดี
หดหู่
เอาว่าถึงความรู้สึกความเป็นจริงเนี่ย ความเป็นจริง ก็เหมือนหมอลำ ทำมาแล้วไม่มีใครดูอ่ะ คุณรู้สึกยังไง
เดี๋ยวนะ อันนี้ย่องกินได้ดีเนาะ ย่องกินคือเนาะ อยู่ได้ อยู่ได้ รอดอยู่ รอด รอด รอด
รอด รอด
บุญรอดอยู่
ฝากให้ลูก ฝากเพจแม่ด้วย เพจแม่มีปัญหานิดนึง
จ้า เขาเห็นอยู่ มันเศร้าซื้อ
ป้าก็ยังสุขอดแท้ กิน
พรุ่งนี้จะไปทำไมเนี่ย
บ่ายโมงให้ถึง ให้อยู่ที่โรงพยาบาล
เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังไมค์นั้น
ถ้าแม่บ่คายายทวดก็อยากไปเฝ้า
เพราะว่าเขาบอก เขาโทรมา เขาบอกว่าคุณต้องไปอยู่ห้องรวมนะ คุณต้องไปอยู่ห้องรวมนะ คุณ
ฮะ
ยายทวดเฒ่าอยู่เฮือน
โอ้ ยายแม่บอก
ต้องเที่ยวเข้าน้ำไปส่ง
อ๋อ
อยู่ห้องพิเศษไม่ได้นะ เพราะว่ามีคนเฝ้าไข้ คุณต้องไปอยู่ห้องรวม แม่ก็เลยว่าโอเค มีหมู่เว้า
เอาตามที่เพื่อนว่านั่นแหละ เพื่อนว่าอะไรดีกับเพื่อน
บ่ต้องยาก ผู้นั้นผู้นี้ดอก
พรุ่งนี้เดินทางแล้ว โอ้ย มาหากินบุฟเฟ่ต์เอาพี่น้อง ดูแลเจ้าของเอาเด้อ อันตาฟินแลนด์ มาหากินในห้องครัวเอา บ่มีได้ขาหมูกับเยอรมันน่ะอยู่เนี่ย มีแต่ข้าวผัดกับป่นกบ นี่เงี้ยนมะเขือ
ง่ายๆ จ้ะ
อยากกินอ่ะ อยากกินหอยนะแม่ หอยนะ มื้อแลงพาไปกินนะ มื้ออื่น
เออ มื้อแลง มื้อนี้ล่ะ พร้อมยังจ้า พรุ่งนี้จะเข้าห้องแล้ว เตรียมตัวแล้ว
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมค่ะ ไม่อยากเข้าดอก เอายังมางอหล่อเลย
เข้าบ่หมอ
เขาบอกว่าเขาเมนอยู่ นอนห้องรวมก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า
โควิดเยอะ
ไม่ หนึ่งพยาบาลเขาเยอะนะ ถ้านอนห้องรวมอะ จะมีคนเข้าออกตลอดเลย
ห้องพิเศษเพิ่นจะบ่ค่อยมีผู้
ไม่ ห้องพิเศษถ้ามีเนี่ยเขาบ่ให้ ไม่ เขาไม่ให้
เป็นเวลา
เขาไม่ให้เลย ถ้าไม่มีคนเฝ้า คุณจะมีเงินก็ไม่ เขาไม่ให้ห้องนี้เลย
เออ ไปห้องรวมเมื่อไหร่ดีแล้ว
ห้องรวมดีแล้ว
จะได้มีคนซัวขี้เขียวก็พื้น
รู้สึกอัดเสียงไว้
ไลฟ์สดไม่ได้ค่ะ ห้องรวม
มาแม่นมันอยู่สิได้ไปมา มันไหลแม่นมาอยู่ข้างนอก แม่ก็ไล่ มันอยู่ผู้เดียวก็ไล่บ่ได้ เพราะมันต้องอยู่อย่างเงี้ย ให้เก็บขี้เก็บเยี่ยวบัดนี้ โอ้ย อย่าอาย เอ้ย ก็รับไม่ได้
เอากับพยาบาลตัวเนาะ พยาบาลกับเสียอีปี
แล้วยังไปขี้ได้อยู่บ่
โอ้ยแม่เอ้ย แต่ความลูกเขาก็โจกไปแล้วนั่นล่ะ สิไปอายหยัง
เฮ้ย สิย่างไปขี้ได้บ่
แต่ว่าคันขนาดนี้เพิ่นอาจจะสวนเยี่ยวเฮาก็ได้
บ่
บ่เป็นหยังนะสวนเยี่ยว
โอ้ย
หนูเคยเฮ็ดอยู่จ้ะ
โอ้ย มื้อแรกก็สิลุก ก็สิลุกได้อยู่ดอกมั้ง ก็บ่ได้ว่าคดข้อขาดเนาะ
สิเว้าเด้อ
ลุกได้อยู่
เมืองฟินแลนด์นี่ไปหาหมอตอนคลอดนี่ เขาไม่ทำความสะอาดนะ หมายถึงว่าเขาบ่นี่เด้ เขาบ่โกนนั่นช่วงล่างให้เด้ ตอนคลอดบิ๊กน่ะ เขาโกนช่วงล่างให้
แม่นกผ่าอันใดนี่จ้ะ
บ่ ผ่าก็เลย
ผ่าคอ
กระดูกต้นคอ
โอ้ เป็นเยี่ยวได้แล้วค่ะ
เอ้า
ของน้ำ
ก็ได้อยู่
สาธุเอามาตัวเองได้เลย
ได้ ตีแม่ว่า ได้ค่ะ ได้
เดี๋ยวเพิ่นมาเก็บขี้เก็บเยี่ยวดอก ได้ ที่ตัวเขาเจ้าแม่
ได้อยู่ค่ะ
ขี้พอเขาชี้ก็ล่ะ แต่เหี่ยว แต่ไปคลอดลูกก็ยังขี้แตกเขาอยู่
สวนก็สวนด่าง
แต่คลอดสิจ้ะ
เอ้า ลูกสามคน
บอกเพิ่นฟังหน่อยเอา
ไม่ ไม่ ลูกสามคนนี่มีบิ๊กนะที่โดนคุณหมอทำความสะอาดช่วงล่างนะ โกน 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 เขาทำความสะอาดแล้วก็สวนบ่
เมืองไทยบ่
เออ ขี้แตกกระจาย เขารู้สึกว่าเขาขี้เลยเขาสวน
เพิ่น
แต่เมืองนอกเขาไม่สวนนะ เมืองนอกเขาไม่สวน
ปล่อยให้ออกอย่างเดียว
คุณจะมีหญ้าละรกขนาดไหนเรื่องของคุณ คุณสิขี้แตกตรงนั้น คุณขี้เลยบอกว่าเธอทำไมเมืองไทยทำแบบนี้ แต่ทำไมเมืองฟินแลนด์ไม่ทำ เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะ ปล่อยมันออกมาเลย ตอนเบ่งน่ะ สิขี้สิเยี่ยวยังเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ หน้าที่เราต้องทำ แต่เราคลอดบิ๊กนี่ อุ้ย ข่อยเจ็บท้อง 3 มื้อ 3 คืน บิ๊กออกยากที่สุดในจำนวนลูกสามคน เออ นั่งอันเมารถ อันเมารถเพียไป อันเจ้าของรถก็มีแต่อยากให้เฮาเบ่งใส่ออกใส่รถเพิ่น ว่าขับเร็วกว่านี้แน่ เจ้าอย่าอยากอัน แบบเขามีความเชื่อนะว่า มันมีคน
หมอถือว่าอันตรายติ
เออ สิเฮงนะ จะเฮง จ้ะ คอยนะ คือคอยนะอยากให้ฮอดมือหมอ สรุปคือบ่ออกใส่รถ ไปออกใส่โรงพยาบาลคือเก่า ออกยากที่สุดค่ะ นิติวุฒิน่ะ
คุณแม่แล้วอยากกินหอยนางรมพี่น้อง จะพาไปกินหอยนางรมอยู่มื้อนี้ หอยนางรมนกทา แซ่บอยู่ แต่ว่าก็สิตามคนตามจังหวัดนั่นล่ะ คันอยู่ไกลก็ตัวน้อย คันอยู่ใกล้ก็ตัวใหญ่
เอาว่าไปกินตัวใหญ่ด้วยล่ะ อีกอาทิตย์หนึ่ง
พูนอยู่ภาคใต้ผมจะกินตัวใหญ่
โอ๊ย ภาคใต้จังใด ฉันเห็นเธอไปกินอยู่แถวนี้อยู่ ไหน โอ้ มันนี่ซ้อม มันซ้อมยากก็ไม่ต้องไป เป็นหยัง
ไปบ่ายไปอยู่ เพราะจะไปซื้อของอยู่
ไปด้วย
อ่ะ คือว่าอิ่มแล้ว
อ๋อ มันก็เยอะ มันเพราะมันชั่วโมง ชั่วโมงมันก็ย่อยแล้วเออ
พอดี
พี่แม่มีชุดให้นั่นนี่แต่ชุดลอยกระทง
เพิ่น
เอามาไหนอะ
กระบะมาส่ง
เอามาจากไหนอะ
ตลาดนัดเนี่ย
มื้อเช้าอะ
ถ้าไม่น้อย ไม่น้อยไปซื้อหมากผู้ นี่ไง มีเข็มขัดด้วยนะ
มาโชว์สิ สิบ่ได้ใส่มื้อแลงนี่บ่ ซัก พอดีซักด่วน ไม่ต้องซักให้
นี่ไง มันจะเป็นชุดอย่างนี้เนาะ อันนี้เข็มขัดเด้อ เข็มขัด เข็มขัดเพชรพลอย
พอดีนั่น
พอดี แม่ค้าเขาเลือกให้ แม่ค้าก็เป็นแฟนคลับนาริตาคือกัน แล้วก็เข็มขัดค่ะเนี่ย เอาเข็มขัดขึ้นมาของอยู่นี่ แม่ไม่เข้าใจดิ เอาบ้านอยู่ใกล้กันบ่
บ่ อยู่ในอำเภอ
อ๋อ
อยู่ในอำเภอตลาดที่แม่ไปแล้ว ญี่ปุ่นเหรอ
ของตลาดแม่ลำไยนะจ๊ะ
อ๋อ
เอาแม่ต้อยซักก่อน แล้วก็ตอนบ่ายจะได้ใส่พอดี ก็เดี๋ยวมันแห้ง
แมน ขอตัวนะคะ
ไปหาอีนวลก่อน
ไปหาอันนี้ก่อน
แม่ต้อยไปใส่อะ
ให้คุณหลาน แม่ต้อยซักมือนะเนี่ย มันจะแห้ง ใช่ไหม
แม่ต้อยอยู่บ้าน
จะถ่ายพร้อมกัน
เป็นไง ไลฟ์สดบ่นั่น
โอ๊ย
แดดพี่น้อง ตื่นแต่เช้าเพราะว่าจัดโปรไง ต้องมาดูแอดมินเขาทำงาน แหม ฉันก็ตื่นแต่ประจำแหละ ตื่นเช้าน่ะ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าสู่ผู้ทุกคน จะมาส่องย่าน้องนาริตะ แล้วก็ยายทวด ย่าทวดยายนวลนี่แหละ ย่าทวดนวล ย่าทวดนวลจันทร์ เพื่อไปเที่ยวอำเภอมาได้อิหยังมาฝาก
ไปเที่ยวมา
อีหยังคือไปตลาด อีหยังคือบ่ชวน
ชวนได้ยังคะ ฉันก็หาเธอ ฉันก็ได้ชุดให้นาริตะ ชุดไทย ไอ้ชุดลอยกระทง อันนี้ของแม่ ชุดคุณยาย
ตัวเท่าไหร่คะ
อุ้ย ตัวละ 20 นี่แหละ ผู้ใหญ่บ้านจ่าย เก็บบิล ข่อยว่าสิล่ะ เก็บบิลมีบ้าน บ่มีปัญหา จากคนเอาเลยว่าซั่น มึงเจ้าคือสิเชื่อข่อย บ่ได้ข่อยตัวนี่ ข่อยเห็นเจ้าอยู่ว่าซั่น
ร้านไหนนี่
ร้านแม่ต้อยรู้จัก
ร้านที่เขาไปบ่ยาย
โอ้ ในฟินแลนด์มันได้ราคานี่ 230 ไม่ได้ ได้ไหม ไม่ได้ ในฟินแลนด์ไม่ได้นะคะ
ก็คนเอาติล่ะ คนกลับฟินแลนด์หลาย
ๆ ไม่กลับไง อย่ามาไล่ฉันนะ ลูกอะไรมาไล่แม่ เบิ่งดูหมู่เจ้า ลูกข่อยนั่น สิไล่คนนี้
ยายไปนะ อย่าบอกขอนแก่น ที่นำคนไป เขาไปคนเฝ้าเด้อ
บอกเขาไม่คนเฝ้า บอกแต่เราสิไปวินเนาะ แม่ก็ไปอยู่กับห้องรวม
อยู่นี่ล่ะ ยังนำคนไป ไปพร้อมข่อย
ถ้าจะไปส่งไป
เบิดดอก มันสิพาไป ไปมื้ออื่นแม่นบ่
พรุ่งนี้ บ่ายโมงต้องอยู่
พรุ่งนี้วันที่ 20 นะแม่
ก็นี่ไงงานไง บิ๊กเขายุ่งไม่ต้องไป
ไม่ได้ไปอยู่แล้ว ให้เขาพาไป เดี๋ยวบิ๊กสินำคนไปมื้ออื่น โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นน่ะ
มึงก้นไปทำไม เพราะมีเวลากระชั้นชิด ขับรถไปกลับก็เหมือนเวลาเลยบิ๊ก
บ่แม่นแล้ว งานสิเนาะ ก็วันที่ 11 พุ้นแหม
โอ้ แม่มันเลย เอียนอนได้พระ ผ่านก็เอียนอน
โอ้ เป็นแต่อุ่นเนาะ
บ่ มันก็
ผ้าเราแห้งหลาย ผ้าพันคอนั่นนะ
แล้วกระเป๋า ซื้อกระเป๋ามาอีกเด้
เอายายมาคือลูกเสืออัน
กี่ใบแล้วคะกระเป๋า
มาคือลูกเสือสามัญแท้
กระเป๋าบัดนี้บิ๊กแล้วพายมือลุงจักอัน เอากระเป๋าเอาโชว์คุณยายหนึ่ง อันนี้ผู้ใหญ่บ้านเป็นสปอนเซอร์นะคะ
กระเป๋ายายเรามักพายอีหลี
สามอัน
เราพายคุ้มเด้อ อันนี้เสื้อบัดนั้น
เสื้อข่อยนี่แหละ
เอา คือสิลายครับ
เอาไปมักนะ แตงโมมีตัวสุดท้าย
เออ นี่สวย
ก็ชอบแบบนี้อะ โลโซ
กระเป๋าว่าอาจารย์หรือเปล่าเนี่ย
เออ
แม่
ใช่
ขับก็ส่งเข้าไปที่กรุงเทพฯ
บิ๊ก แม่ว่า เข้าใจอยู่ว่าฮักของหลาน แต่ว่าเป็นรุ่นนี้ รุ่นแบบว่า
เออ อันนี้ไม่ใช่ 4-5 ปีแล้วบ่
ใช่ 5-6 ปีแล้ว
ว่าจันดีเวอร์
แต่ก่อนบิ๊กรีวิวสินค้าเนาะ โอ้ย หมด ผู้ใหญ่บ้านเป็นสปอนเซอร์นะคะ
ง่วง ง่วง ง่วงค่อยๆ นะคะ มันจะไม่ถึงโรงพยาบาล
ฮะ ง่วง
บ่ได้เกิบใหม่เหรอ
ค่ะ
เท่าไหร่คะนะ
อันนี้ 130
เอ้า
เฮ้ย 149
มาดามฟินแลนด์เนี่ยก็ได้เกือบ 139 บาท
แล้วไงคะ
มันใช้มันจะประกาศตีนบ่
เอาสงสารน่ะ
ชอบแบบ
สงสาร
ชอบแบบธรรมชาติแบบราคาถูกใส่ง่ายใช่ไหม
ใช่ เวลามันพังมาจะได้ไม่เสียดาย ก็ผู้ใหญ่กลัวสปอนเซอร์งอแงก็เลยเอาแบบ 199 ค่ะ
<laughs> 199 นี่ลงเครื่อง อย่าลงเครื่องเด้อ
ลงเครื่องตัวหนึ่งแล้ว
ห้ามลงเครื่องนะคะ เพราะว่าออกมานี่ เกิบอันหนึ่ง เสื้ออยู่หม่องหนึ่ง พื้นจะอยู่ใส
เอาแม่ก็ย่านบิ๊กว่าคือใส่เงินเปลืองแท้ แม่ก็เลยใส่ส่ำนี้ล่ะ เหลือบ่กี่พันดอก ที่ส่งที่
โอ้ย มาดามเราก็ขนเงินมาแต่ฟินแลนด์หลายอยู่ เป็นอย่างหยัง เตรียมธนาคารอยู่ไปวิ่งอยู่เซเว่นแม่นบ่ คือก็บ่ได้เงินเขาเป็นแสนพุ้นน่ะ เพิ่นว่า เออ นี่มึงก็เป็นแสนอยู่ตัวนี้ซั่นดอก โอ้ คือดีแท้ซั่นดอก
บ่มีเงินแล้วคุยแล้วก็แปลกไปเซเว่นมาได้ เอกก็ว่ากันของหนูก็ใส่บ่ได้ว่าซั่น
มันไม่รองรับ เพราะว่ากะเนาะ มันก็ระบบมันบ่ทันคือเมืองนอกกันอยู่
เอา มันบางทีมันก็ใช้บัตรไทยนี่แหละ กสิกร
ก็ที่เมืองไทยนั่นแหละ มันไม่รองรับ บางทีเซเว่นมันก็ไม่รับบัตรไง ระบบมันก็บางทีก็รวนนะ โอ้
เอาซื้อหน่อยพอตัวนี้
ยายกินข้าวแล้วบ่มื้อเช้าอะ
มาแล้วมาก็กิน
ไม่กินพร้อมแม่พี่บอก กินพร้อมกันติ แล้วกินคนละรอบ
กิน เรากินก่อน
ป้าส่งยีนมาเนี่ย
200 มึงฟินบ่ได้เด้นี่ ไม่ได้ พี่ก็รู้อยู่
20 ขั้นต่ำ
เท่าไหร่ล่ะ
20 ยูโรขั้นต่ำ ยังลดราคาแล้วนี่
32
คันยางแพงก็ 50 บ่
ถ้ามันแล้วแต่โลโก้ 50 60 แหม บิ๊กก็ซื้อ บิ๊กก็ฮู้อยู่
ซื้ออยู่แต่ก็ซื้อของ H&M เท่านั้น บิ๊กนะ
แต่ที่พูด
จอบซื้อแต่ของราคา
ของไทยแลนด์ก็บ่ได้ถืกแล้วเด้อ อย่าเข้าใจเด้อ เงิน ไปทั้งหมดนี่ 4,000 ได้นี่ เชื่อไหม
นี่บ่ ชุดนี่บ่
ก็มี นี่ทั้งหมดเนี่ย
ให้ไปไง
ให้คนขับรถนำเพิ่นอุตส่าห์เป็นน้ำใจไปกับ
เออ ให้พญาพระบาทล่ะ
ไป
ให้ค่าพระบาทจักบาท
ให้เสื้อคนละตัวพ่อ
เออ
รถก็รถบริษัทจำกัด
น้ำมันก็บ่ได้เติมหรอเตี้ย
แล้วก็อุตส่าห์มีน้ำใจเนาะ ถ้ามีเงินหลายก็สิเงินอยู่พยาบาล โอ้ นี่ต้องเอากรรไกรมาตัดนะ โอ้ พ่อเคยเราห่อน บิ๊กฝากไว้เพจแม่แห่งใดนี่แม่คือ
พาให้มันได้สักก่อนค่ะ อย่าไปคิดแต่นำเพจอยู่นั่น
ใช่ เราทำแล้วเรามันเหมือนเหนื่อยอะ น่ะ จะเกิบไผผู้ที่ไว้แม่ก็ใส่ผู้นั้น เกิบผัวขี้บ่ได้บ่
พี่น้องเกิบตาช้างดาว
เอามันก็ของคนอื่นเนาะ มันมีของเจ้าของเลย ของแพ้วก็เต็มอยู่ ก็ไปใส่ตู้ไว้ดีบิ๊ก
อันนั้นเขาคัดออกแล้ว
เราไม่พูดเท้าใจไหม
ไปเลือกเอาเลย
โอ้
แต่ว่าติดแม่น่ะจะนั่งอะไร
เขาเพื่อเก่าหรือของฟรี
น่าจะ 38
แม่ 38
ครับ เออ 38
ไม่ไปเลือกไป
อยู่ใส่
เอาเลือกไว้
อยู่ตะกร้านั่นบ่ ไปเลือกเอาโลด ไปเลือกเอาโลด คันตะกร้าเขาคือเขาบอกแล้ว
อันนี้คือทิ้งแล้ว
หืม
บิ๊กก็ต้องพาไปแล้วเนาะ
ใส่
ตะกร้านี่มันชำรุดแล้ว
โอ้ แต่ที่ตุ่นได้ไหมเนาะ ไปเลือกเอาเกิบ เพราะเอาเกิบพะนะ
ทิ้งขยะ
ไหน
นี่
อ๋อ อันนี้คือ
แล้วเขาไม่ยอม เขาเป็นคือว่าทิ้งขยะ มันคือมันชำรุด อ้าว ใส่ได้อยู่ดิ โอเค มีเจ้าของหรือ โอ้ย มันขาดแล้ว
มันขาดแล้ว
บ่ขาด มันเป็นทรงมันจังซี่
ก็พาแต่ใส่ห้องน้ำ ใส่หยังก็ใส่ไปตั๊วเนาะ
อันนี้ก็ โอ้ ขาดหมดแล้วอันนี้ อันนี้ก็น่าจะทิ้งลงขยะได้แล้ว นี่พายไปใส่ตีนนะ
อันนี้น่าจะไม่มีเจ้าของ
น่าจะใส่ถุงดำนะ
เอาอย่างนั้นสักวัน เดี๋ยวเจ้าของให้มันมาหา
สะอาดสะอาดนะบิ๊ก เบิ่งดู เมื่อหน้าข่อยเฮ็ดหน้าแต่ข่อย อย่าหันทางนู้นนะจ๊ะ
คือดีแท้ ป๊าด มุมนี่แหม
แม่ใหญ่นวล
ใครมายกอันนั้นขึ้นนะ
เออ อันนั้นจะออกตะโดนแล้ว แม่ใหญ่นวลมั้ง แม่ใหญ่นวลไปเก็บ แม่แล้วบอกว่าหยุด
เออ ให้หลานลงถ่ายรูปไปแล้ว เดี๋ยวจะลงในกลุ่ม
อันนี้ส่วนหนึ่งยายนวลเก็บแล้วนะ
ที่ไพรเวทพี่น้อง ปลอดโควิด ปลอดโควิด
ไพ่พูด
ปลอดโควิดนี่วะนี่ โอเค ไว้เจอกัน EP หน้าพี่น้อง เอามาลักเกิบ ลักเกิบเราพี่น้อง
ลักเกิบจังใด คือเจ้าถิ่มแล้ว บ่ได้ลัก
เอามาดามฟินแลนด์อหย่างมาหาเอาเกิบเขาเจ้าถิ่มแล้วใส่ยังไง
เขาเจ้าลงขยะ เอ้า สักเกิบไปซื้อไหม
เออ โอ้ย ตายแล้ว
คนเห็นจังซี่บอก เขาเจ้าลงขยะอยู่แล้ว หนูก็ซื้อให้หลายคู่อยู่
เจ้ บ๊ายบายแม่พี่น้องนะ ปิดคลิปแล้ว สิไป
สวัสดีค่ะ
สิไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดแพ็คของแล้ว บ๊ายบายจ้าพี่น้อง เจอกัน EP หน้า